สวัสดีครับผม อ่าวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับที่เขาคอมเมนต์มานะครับผมอ่ามีประมาณ <laughs> คนหนึ่งครับคอมเมนต์ถามมาว่า อ่ารุ่นนี้ใช้ตู้แอม ไหมประมาณนี้นะมั้งครับผมน่าจะจำได้ คือสิบอกว่าจังซี่ น่าจะน่าจะหมายถึงพิณนะครับผมว่าพิณดวงนี้ใช้กับตู้แอมได้นะครับผมแต่เสียงที่ผมอัดลงไปน่ะคือ ตู้แอมผมเสียแล้ว <laughs> มันมันห่างแล้วมันพังแล้วนะครับผม ก็เลยเนี่ย ผมก็เลยแบบว่าที่ที่อัดเสียงลงไปใน YouTube นะครับ เป็นเสียงที่ ผมอ่าใช้แอปดัดเสียง แต่พิณเนี่ยเสียงพิณผมดีดเองทั้งหมดอ่าทั้งหมดเลย แต่ผมใช้แอปเปลี่ยนเสียงให้พิณมันไพเราะขึ้นนะครับผมให้พิณมันไพเราะขึ้น แล้วก็เอาไป mix กับเสียง sound นะครับผม ก็เลยทำให้เสียงเหมือน <laughs> มาใช้ตู้แอมอ่า นั่นแหละครับ อันนี้ใช้ได้ครับผมใช้ได้นะครับอ่าก็จะมาตอบคำถามประมาณนี้นะครับผมอ่า สำหรับคลิปนี้ <laughs> ประมาณนี้ บ่ได้ยาวนะครับ ประมาณนี้ตอบคำถามครับผมขอบคุณครับ